สวัสดีครับ ผมบูม นิสสันชอเอราวัณนะครับ วันนี้จะพามาดู Nissan Kicks ที่เป็นกระแสอยู่ในขับ Click Thailand อยู่นะครับ ก็คือเป็นสีที่ไม่เหมือนใครนะครับ คันเดียวของประเทศไทย เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ครับก็คือของคุณตีครับได้ออกรถกับบูมนะครับนิสสันชอเอราวัณไปแล้วคันนี้บูมจะมาขอสอบถามความรู้สึกในการใช้งานจริงของ Nissan Kicks ของเรานะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงในการขับ Nissan Kicks ของเรานะครับ
เดี๋ยวเราลองไปขับกันดีกว่า เพราะว่าตรงนี้ร้อนมากไม่ไหวแล้ว
ได้
ไปครับไป เดี๋ยวเชิญขึ้นรถก่อนครับไป
ครับ
ไป เดี๋ยวเราไปลองขับจริงๆกันเลยครับว่าการขับเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้าง คือผมต้องบอกก่อนผมเป็นคนรีวิวแบบบ้านๆ เพราะว่า
อ่า
ยังไงดีอะผมไม่ได้เป็นนักรีวิวรถแต่
ครับ
กล้าพูดว่ามีรถทุกยี่ห้อ พอเราได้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 ใช้เนี่ยเฮ้ยมันก็ผมก็ขับสนุกดีครับ คือปกติเวลาผมขับเนี่ยผมจะขับแค่โหมด eco กับโหมดโหมดที่มันเป็นโหมด S หรือโหมดสปอร์ตใช่ไหม
ใช่ครับ
คือผมชอบตรงที่ว่าเวลาเร่งไปเลยนะอัตราเร่งอย่างเงี้ย แล้วมัน gen ไฟแบบเราเราอาจจะไม่ต้องใช้เบรกเลยด้วย เนี่ยเราไม่ต้องใช้เบรกนะนี่ผมไม่ได้เบรกนะ
อ๋อ
คือมันเหมือนมัน gen ไฟแล้วมันก็ดูดไฟเข้าทันทีอะไรเงี้ย
ครับ
ผมเหยียบครั้งแรกผมตกใจแบบนึกว่าเหวอละ
อ่า
เราก็เลยรู้เฮ้ยรถ plug-in มันไม่ได้แย่ที่ทุกคนคิดเลยเนาะ
ครับ
แล้วพอเรามีโอกาสได้มาลองนิสสันเนี่ยเฮ้ยแม่ง feel แม่งได้ว่ะ ยอมรับว่าผมเคยหลับในกับขับคันนี้ด้วย
อ๋อคันเนี้ยนะครับ
โอ้แอร์แม่งโคตรเย็นเลย คือหลับในปั๊บเนี่ย ผมตื่นเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ไอ้ตีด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 เนี่ยแหละ
อ๋อ
มันบอกว่าคันหน้าเบรกแล้วผมได้ตื่นขึ้นมาเบรก เนี่ยครับผมรอดตายมาหนึ่งหนึ่งช็อตแล้ว อันนี้เรื่องจริง
ครับ
แล้วก็ไอ้เรื่องของเวลาถ้าเรากรุงเทพเนี่ยเวลาเราจะออกซ้ายอย่างเงี้ย มันจะมีไฟบอกเงี้ยผมว่าเมื่อก่อนผมก็คิดว่าเออมันก็มีทุกคันแหละในรถยุโรปเลยของเรามันมีอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งในรถญี่ปุ่นที่มันแบบ ถ้าถ้าเกิดจะมีมันก็คงไปชาร์จใหญ่ๆเลยก็คิดว่าเอ้ยรถอย่างนี้มันจะมีเหรอสรุปเขาให้มาก็โอเคนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าแม่งไฮเทคแล้วก็ล้ำมากก็คือไอเนี้ยกลางคืนอ่ะ
ครับ
ปกติผมจะต้องมานั่งถ้าเกิดผมผมไม่ได้ขับเองผมให้แฟนขับเนี่ยผมจะต้องมาคอยดูรถหลังซ้ายขวาอะไรเงี้ยเวลาเขาจะแซงเงี้ยคราวนี้ผมต้องดูแล้วผมดูไฟกระพริบ
ครับ อ๋อ
แล้วผมก็ดูจากไอเนี้ยคือมันเป็นเลนวายที่มันเห็นทั้งถนนเลยนะ
ครับ
แล้วก็กลางคืนเนี่ยกล้องชัดกว่ากลางวันอีก
อ๋อช่วงกลางคืนอ่ะนะครับ
ชัดเลยครับ มันมัน feel เหมือนดูหนังอะ
อ๋อ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามันดีก็คือการผมว่ามันติดถนนนะ
ครับ
คือยางที่ให้มาแม็กที่ให้มามันดีนะแต่ด้วยความรถผมสีเนี้ย
ครับ
ผมก็ต้องใช้แม็กดำล้วนอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็เลยทำให้ผมต้องเปลี่ยนใหม่
อ๋อ
แต่จริงๆถามว่าแม็กเดิมผมก็ขับสบายกว่านะครับ
ครับ
<laughs> อันนี้แอบบอก อ่ะเราดูกัน เนี่ย ก็โอเคนะครับ ก็ไม่มีอื่นเลยเห็นไหมพุ่งเลย
ใช่ ครับต้องขอบคุณคุณตีมากนะครับที่มาช่วยรีวิวนะครับในการขับจริงของ
ครับ
Nissan Kicks ของเรานะครับแต่บุมจะบอกไว้ให้นะครับ
ครับผม
วันนี้บุมได้มีโอกาสนะครับได้นั่งรถนะครับถึงสองแบรนด์นะครับ ก็คือของคุณตีได้เอาแบรนด์ยุโรปแบรนด์หนึ่งมาครับมาให้บุมลองทดลองนั่งนะครับ
ครับผม
จะบอกว่า feel ในการนั่งหรือว่าในการขับนะครับ อารมณ์คล้ายๆกันเลยครับสิบปากว่านะครับไม่เท่ากับนั่งเอง อันนี้บุมรับประกันได้นะครับ
นั่งไม่พอต้องเหยียบเองด้วย
ใช่
ก็เป็นไง ตอนที่ผมบอกว่าพอเวลาขับรถน้ำมันที่เครื่อง
ครับ
performance สูงๆเลย
อ่า
มันอัตราการดึงมันดึงไหม
ดึง
อ่า แล้วพอขับรถไฟฟ้าดึงไหม
ใช่ครับ ดึงครับ
ผมเลยบอกว่าบางทีเนี่ย อย่าดูรถที่มันแบบ เฮ้ย มันไม่ได้แพงมาก
ครับ
แต่มันขับได้มันนะ คือผมไม่ได้บอกว่ารถยุโรปหรือรถไอ้นี่มันจะไอ้นี่กว่ากันนะแต่ผมจะบอกว่า
อ่า ครับ
มันอัตราการเร่งอ่ะ มันใกล้เคียงกัน
ครับ อ่า
อ่า ผมเลยให้มาลองรู้ว่า เอ้ย ตอนที่ผมอธิบายว่า เอ้ย วันที่เราผมขับไปใต้เนี่ย
ครับ
เฮ้ย มันขับสนุกนะ โทรมาบอกกัน
อ่า
คุณบุ๋มก็นัดผมบอก เออเนี่ย ขอมาถ่ายรถได้ไหม ผมก็บอกโอเค งั้นก็ มาลองดูด้วยตัวเอง
ครับ
ผมให้ลองขับดูเลย แล้วจะรู้ โอเค
ใช่ถ้ายังไงวันนี้ผมขอบคุณคุณตีมากนะครับ
ไป ครับผมครับ
ขอบคุณครับ